จากการที่อีฟเป็น host แล้วล้มเหลว ทำให้อีฟมองกลับมาที่ตัวเองในฐานะการเป็นต้นเหตุรับผิดชอบ 100% ค่ะ สวัสดีค่ะ อีฟ Miracle Life Coach ค่ะ วันนี้อีฟจะมาพูดเรื่องประสบการณ์การเป็น host Zoom ของอีฟนะคะ ช่วงโควิดนี้ อีฟเชื่อว่าหลาย ๆ องค์กรคงทำงานแบบ work from home กัน รวมถึงออฟฟิศอีฟด้วยค่ะ ออฟฟิศ Miracle Life Coach โดยปกติ วันที่ไม่ได้ทำเวิร์กช็อปให้องค์กรลูกค้า เราก็จะทำงานแบบ work from home กันอยู่แล้วค่ะ แต่เราไม่ได้ใช้ Zoom กัน ล่าสุดนี้ น้องไอซ์ก็ได้นำเสนอแอป Zoom ซึ่งเป็นแอปที่กำลังมาแรง และใหม่สำหรับอีฟมากค่ะ และเมื่ออีฟได้เป็น host Zoom การเป็น host Zoom ครั้งแรกของอีฟถือว่าล้มเหลวมากค่ะ พี่ๆเข้ากันได้บ้างไม่ได้บ้าง จนอีฟต้องให้น้องไอซ์เป็น host แทน เราจึงสามารถประชุมกันต่อได้ สิ่งนี้ทำให้อีฟได้เรียนรู้ว่า 1. สิ่งที่ work คืออีฟได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปพร้อมกันทั้งออฟฟิศ 2. สิ่งที่ not work คือ จากการที่อีฟเป็น host แล้วล้มเหลว ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ตั้งใจ ทำให้อีฟมองกลับมาที่ตัวเองในฐานะการเป็นต้นเหตุรับผิดชอบ 100% ค่ะ อีฟมั่นใจในตัวเองมากเกินไป ว่ามันไม่น่าจะยาก เราก็แค่ตั้งกลุ่มขึ้นมาและแชร์ลิงก์ส่งไปเท่านั้น อีฟไม่ได้ศึกษาให้ดีว่า การเป็น host เราต้องตั้งค่าห้องยังไง แชร์ลิงก์ตรงไหน และเมื่อแชร์ไปแล้วสามารถเข้าได้หรือไม่ รวมทั้งไม่ได้ทดลองใช้ก่อนเริ่มประชุม ไม่ได้สื่อสารกับน้องไอซ์ที่เคยเป็น host มาก่อนว่า สิ่งที่อีฟทำและรู้นั้นถูกต้องหรือเปล่า 3. Missing สิ่งที่ขาดหายไปหมายถึง อะไรที่เราไม่ได้ทำ ซึ่งมันทำให้เราไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ ซึ่ง Missing ของอีฟคือ ความถ่อมตนและความตั้งใจที่จะเรียนรู้อย่างแท้จริงค่ะ 4. Next step คือ สิ่งที่เราจะทำต่อไปในครั้งหน้า จากที่เรียนรู้ not work และ missing next step ของอีฟคือ ต่อไปเวลาอีฟจะทำอะไร อีฟจะเรียนรู้สิ่งนั้นๆ ตั้งแต่พื้นฐานอย่างแท้จริง ถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจ อีฟก็จะไม่คิดเอง เออเอง อีฟจะถามคนที่รู้ เพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ และนี่แหละค่ะ ประสบการณ์การเป็น host Zoom ของอีฟ หวังว่าเรื่องที่อีฟได้เล่าให้ฟังนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ